ผมเจอคนน่ารักแล้ว ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อออมแอมค่ะ
ออมแอมออมแอมมาดูท่าเรือเนี่ยเอ่อไอจีอะไรฮะ เอ่อเตรียมคำด่าแฟนบอลเมืองทองมาเยอะไหม
ไม่อะ
ไม่ด่าเลย
ไม่เหลือ
ออนท่าเรือออน กราบสวัสดีแฟนๆ ช่องไทยลีกนะครับ อยู่กับ Inside Thai League นะ ในเวอร์ชั่นที่มีผมแล้ว <laughs> ยึดแม่งให้หมด ตอนนี้ ออกแม่งทุกวัน ออกแม่งทุกวัน วันนี้เป็นวันแรกในรอบ แปด ปีที่แฟนท่าเรือกลับมาชมเกมที่สนามแห่งนี้ได้นะครับ ไปดูนะครับว่าบรรยากาศที่เนี่ยจะคึกคักขนาดไหนเพราะสองทีมนี้ที่เป็น สอง ทีมที่ต้องบอกว่าสีสันของแฟนบอลเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับ แล้วด้านหลังผมก็คนเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้น ตอนนี้เนี่ยนอกจากคนเยอะแล้วนะตำรวจก็เยอะนะเว้ย บอกเลยอย่ามีเรื่อง เออ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าสีสันแฟนบอลที่นี่เป็นยังไงไปติดตามกันครับ Two minutes before game บรรยากาศเอ่อ when the Thai Port come back to play in เมืองทอง
ก็ดีนะ สนุกดีเขา
เออ แล้วทำไมไม่ให้กูพูดภาษาไทยวะ
<laughs> พูดภาษาไทยได้ ก็ดีแล้วดีที่แบบแฟนบอลกลับมาได้นะเพราะว่าก็จริงๆ ฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีแฟนบอลก็ไม่ค่อยสนุกแหละ
เออ แต่ว่าอย่าปาแก้วกันนะอย่าปาแก้ว <laughs> Thank you แปดปีที่แล้วที่เขาตีกันเพราะมึงใช่ไหม
ไม่ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
วันนั้นได้เล่นไหมวันนั้นได้เล่นไหม
เล่นเล่นเล่น
เล่นไอ้นี่เห็นเขาเคลี้ยงนะวิ่งก่อนคนแรกเลย โอ้นักบอลบ้าเลยวิ่งโคตรเร็วเลย ไม่ใช่วิ่งเขาใส่นะวิ่งหนี
ไปต้องวิ่งหนีก่อนนะ
เดี๋ยวโดนหัว เขาเตรียมความพร้อมไว้แล้ว กันไว้ดีกว่าแก้หน้าตึงทุกคน พี่อย่ายิ้มเห็นฟันนะครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ คิดว่าบรรยากาศวันนี้เป็นไง
เออก็อยากเห็นฟุตบอลไทยมันเชียร์กันได้ทุกสนามอะนะครับอยากให้เห็นในการเชียร์ที่มันยกระดับขึ้นมา
เออ
จบแล้วก็ต้องต้องต้องเลิกกันนะ
อ่านี่ด่าได้อย่าตีกัน
เออ
ขอแค่นั้นขอแค่นั้น
ใช่ครับ
บีบมาแล้วว่าให้หาแฟนบอลน่ารักน่ารัก ผมเจอแล้ว น้องชื่ออะไรฮะ
ชมพูค่ะ
น้องชมพูนะฮะเอ่อวันนี้เมืองทองกับท่าเรือ ไอ จี อะไรฮะ อ้าวเงียบไปเลยทำไมถึงตัดสินใจมาเชียร์เมืองทองฮะ
พอดีว่าคุณพ่อชอบค่ะ
อ๋อคุณพ่อชอบ ขอวับหน่อยฮะ
C H O M underscore B C H P ค่ะ
อ่า ไปตามนะ ไปตามแล้วก็ไม่ต้องด่ากู สวัสดีครับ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 
ตู่โจ๊กเปล่านะเว้ย
โอ้ยไม่มีตู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือน
ท่าเรือเว้ย เฮ้ย
แม่เรียกว่าตู่อะไรนะ
ฮะ ตู่โจ๊กกาว
พามาให้กูโดนอำซะงั้น ผมเจอคนน่ารักแล้ว เราน่ารักเราอย่าไปอายชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อออมแอมค่ะ
ออมแอมออมแอมมาดูท่าเรือเนี่ยเอ่อไอจีอะไรฮะ เมืองทองท่าเรือมีแฟนหรือยัง
ยัง ยังค่ะ
อันนี้อันนี้ตอบว่ะอันนี้ตอบวันนี้คิดว่าสกอร์เท่าไหร่ฮะ
สามหนึ่ง
คอมเมนต์รันแล้วไอตูทำไมไม่ได้ไอจีน้องเขาสักทีอ่า เออเตรียมคำด่าแฟนบอลเมืองทองมาเยอะไหม
วันนี้ไม่อะ
ไม่ด่าเลย
ไม่เหลือ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนในฐานะแฟนบอลเมืองทอง
มาเยือนก็คงกลับไปมือเปล่าอะเนาะ
มาเยือนยังไงก็ต้องชนะป่ะ
ถ้าเป็นกูนะมึงกลับไปโดนหลายดอก
เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วอย่างเกมแรกที่สนามแพท
โอ้ดี
คู่นี้จบแล้ว
อ่าคู่นี้จบ
เป็นคู่มีคู่อื่น แซวไปแซวมาแหละ
ด่ากันปกติ
เออเพราะว่าเขารอไปแซวทีมอื่น ผมว่าเสมอกันยิงเยอะ สองสอง
เออ ตอนนี้เข้ามาในสนามแล้วนะในธันเดอร์โดมเนี่ยครับบรรยากาศกำลังคึกคักเดี๋ยวครึ่งแรกผมนั่งฝั่งแฟนบอลเมืองทองจะให้รู้ว่าเขาเชียร์กันมันขนาดไหน ตูกิเลนตูกิเลน อ่อนท่าเรืออ่อน
ท่าเรืออ่อนเว้ย
เออ โอ้ เดียวนิดเดียวนิดเดียว ครึ่งครึ่งทางของครึ่งแรกนะครับสกอร์ยัง หนึ่งศูนย์ อยู่วันนี้ถ้าดูประเมินจากสายตาน่าจะมี ห้าพัน อัพบรรยากาศคึกคักมากแฟนบอลเมืองทองเขาไม่ท้อเออเดี๋ยวจะด่าแฟนบอลท่าเรือต่อไป ลุยกันต่อ โอ้ ไอ้เอ้ยเพื่อนเพียบเลยแม่งยิงไอ้เวน ประตูเดียวครับครึ่งแรก เมืองทองตามหลังท่าเรือ ศูนย์หนึ่ง นะครับเดี๋ยวดูครึ่งหลังครับว่าเมืองทองจะกลับมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศฝั่งนู้นครับเดี๋ยวไปเป็นฝั่งฝั่งนู้นฝั่งท่าเรือบ้างเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ท่าเรือว่าการกลับมาพวกเขาจะเป็นยังไงครับ อ่ะตอนนี้วาร์ปมาอยู่ฝั่งท่าเรือ เดี๋ยวดูว่าในรอบ แปด ปีที่เขามาเชียร์นี่มันขนาดไหน ท่าเรือ เอ้ยเอ้ยท่าเรือเว้ย ลูกนี้ลูกนี้ดูแล้วเข้าพวดเอง จบเกมท่าเรือบุกมาชนะเมืองทองนะครับสองประตูหนึ่งกับบรรยากาศที่ต้องบอกว่า
ครับ ครับผม โอเค
พวกเขากลับมาแบบสุดยอดมากๆจริงๆนะครับหนึ่งในตัวแทนของท่าเรือวันนี้แล้วกัน
เอาเอาเอา
การ comeback กลับมาในรอบแปดปีหายกลับไปหายไปจากสนามนี้นานมากเป็นยังไงบ้าง
ครับ มันสำคัญตรงที่ว่า ความจริงอ่ะบอลบอลอ่ะ มันไม่ควรจะมีใครห้ามไม่ให้ใครเชียร์ใครนึกออกไหม
อ่า
อ่า ตรงนั้น พอเราได้มาอยู่ตรงนี้ เรื่องผลการแพ้ชนะ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือทุกคนได้เข้ามาอยู่รวมกันนะครับ แฟนท่าเรือแฟนเมืองทอง มันคือสิทธิที่แบบควรที่จะได้รับ เพราะเขา support ทีม
เป็นไง
โอเค
เมืองทองท่าเรือรักกันไง
โอเค
อ่ะลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe บ๊ายบายครับ
bye bye ครับผมครับ